มีผู้เล่นยังโหลดไม่เสร็จ
ผมไปเข้าโหลดยั่งเร็ว
เสร็จหอนะเนี่ย เล่นไงอะ
ก็ฆ่าให้มันทั้งหมดอะไอ้พวกเนี้ยที่ลงมาเนี่ย
มันตัวบ้าอะไรวะนั่นน่ะ
เอ๊ะเหมือนเราลืมหน้าที่ตัวเอง <laughs> ไม่ทันแล้ว ตูด
อ่ะที่เหลือให้พี่ข้าวแล้วอ๋อ
นี่มัน support สินะ
พี่ข้าวมาเก็บกระสุนแล้วพี่ข้าว
พี่เข้า กระสุนไหมพี่
กระสุนกระสุน
แกครับ
เว้ย ตกใจไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ไอ้พวกแรกๆไอ้ตัวเล็กๆนี่ไม่ค่อยมีปัญหากับเด็กกระป๋อมเท่าไหร่
นะ
โอ๊ย
ไปปืนพี่บ้าไปบนฟ้าแล้วเนี่ย
มีปัญหาละ
กระสุนค่อย
เนี่ยกระสุนเต็มเบย พี่ระวังไอ้ตัวนี้นะเอ้ยจะทิ่มเนี่ย
มันตัวบ้าอะไรเนี่ย กระสุนหมด
แต่ตัวแต่ตัวนี้มันให้เลือดอะนั่นกระสุนเต็มเลยพี่ทางทางทางเอ๊ะกระสุนหายไปแล้ว <gasps> อยู่ก็หาย เออ เออ ไม่ตายด้วย สามตัวอีกตัวหนึ่งอยู่ข้างบนหรือเปล่าเนี่ยหรือว่าไนท์นี่แหละ พี่ข้าวเก็บเลือดเก็บเลือดด่วน
มัน วันไหนมันเลยกู
เลือดเต็มแล้วนี่หว่า
ตัวนี้ตัวนี้หลบห่างๆเลยล่ะ
โอเค
เอื้อ เอ้า <laughs> รู้สึกมันกวนขึ้นมั้ยเนี่ยถามจริงแต่ก่อนแต่ก่อนมันดูดูดูไม่เปลี่ยนเป้าหมายเร็วขนาดนี้
ดูมดูม
ดูมันเปลี่ยน
พี่ข้าวระวัง
ลาโอ้โห เอ๋โดนใครทิ่ม
ข้าวระวัง พี่ข้าวระวัง
โอ้
โอ้โห
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ แทง
กระสุนหมดบอแบ
แทง แทง
เรียบร้อยโหนึกว่าตกกระสุนเหลือสองนัดสุดท้าย
อ้าว <laughs> พี่ถนอมเลยหลังๆหลังๆได้ใช้เยอะเลยล่ะกระสุนเนี่ย
หมดน้ำปืนฟาดหัวแม่งอ้า
หลังๆมันไม่ได้อะสิ เออจะตาย ไนท์อยู่ดีก็ลงมาเต็มหัวเลย
กระสุนไม่ drop ให้เลยเหรอ วิ่งรอมอนแป๊บ
เออ
วิ่งรอมอนอยู่ ยิงฉันสิยิงฉันสิล้อเล่ล้อเล่วาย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 
บิชอป
พี่กระสุนกระสุนกระสุน
บิชอป
โอ้ไหน
ที่เน้นที่เน้นที่เน้นมาตรงนี้
แมนแมน
บิชอปโอ้ย
เออหน้าทิม
<laughs> มานี่เอ้ยมานี่มามาเลยมาเลยเอื้อ มาตีดีทีละตัวดิ เยอะไป
นี่ฉันชาร์จกระสุนอยู่รู้ไหมหมอป้า
โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย นายยิงกันแม่นจังโอ้ย
เออเกลียดบิชอปจังเลย
ทำได้ไหมทำได้หรือเปล่า
โอ้ยบอกไม่นะ ออกที่ ออกที่ ผมมีคำถามครับผมเอาเบสบอลมาทำไม
อะไรนะครับ
เดี๋ยวนะครับ
เอาเอาผมเอาเบสบอลมาทำไม
เอามาเอามาฟาดไนท์ปิวฮะ
ไม่ได้ช่วยอะไรเลย
ก็ยิงเลเซอร์ข้างบนนี่
ไอตัวบนจัดการทีหลังโลด แต่ตอนนี้ต้องตีไอตัวที่ลงมาข้างล่างก่อน มีกระสุนณจุดนี้ ถ้าใครต้องการผมเอามีสองอัน
เดี๋ยวเพิ่งไปช่วยปอมก่อน
แล้วก็มีเลือดอยู่หนึ่งอัน
โอ้ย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 
ซึ่ง ดิฉันต้องเก็บดีกว่า
เฮ้ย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 ใจเย็นลูก
อ่ามีกระสุนสามอัน แล้วก็พี่
เอวิ่งเอวิ่ง
เดี๋ยวยิงอยู่
พี่กระสุนอีกแล้ว
โอเค thank you teacher
แล้วก็ตอนนี้ก็ยิงเลยตัวบนยืนอยู่ตรงนั้น
โอ้ย
แต่ดูเรายิงได้หลอยถ้วยมาก <laughs> ปืนสายมากเลยอ่ะ
ควีนมาแล้วควีนมา
ควีนมาแล้ว
ร้อยนัด
แล้ว
ควีนมาแล้ว
เดี๋ยวคาควีนก่อนเลย เดี๋ยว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  ไอ้พวกนี้มันกัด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 
เรียบร้อยแล้ว
จะตายแล้วพี่น้อง
มันวิ่งแล้วนี่อ้าว
ดิฉันโดนอะไรคะ
โอ้ยตัวอะไรเข้าข้างหลังตัวอะไรเข้าข้างหลังวะ ตรงไหน
โอ้ Don't kill me baby
อืม เกลียดควีนจังเลยอ่ะ
กระสุนลิ้นร้อนไม่เสร็จ
เออเกือบหยุดแล้ว
โอ้ย
อีตัวนี้ฟันได้นี่หว่า
มันฟันไม่รู้ตัวแล้วพี่
แอะ
No no
โอ้ หากระสุน
หาปืนที่รอแรงกว่านี้แล้วล่ะเนี่ย
ไม่ไหวไม่เหมียว
มีปัญหา
อาริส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 ทำไมอาริสบูจังวะเฮ้ย
<laughs>
อาริสโคตรบูอะ
อลิเชปะ
ทำไมอาริ อาริอาริสปืนเหลืองด้วยนะ
เออปืนเขียว
เฮ้ยมีดไม่มีเหรอครับ
มีฮะ
ไม่ใช้
แต่ขี้เกียจจะใช้
ไอตัวพวกนี้ไม่ใช้อะ พี่ข้าวพี่ข้าวจะได้เห็นพี่ข้าวจะได้เห็นยักษ์แล้ว
แล้วก็ยินดีด้วยนะคะกระสุนจะหมดแล้ว
โอ้ตัวอะไรเนี่ย
ฆ่าตัวคิงเลย
โอเค
เพราะว่าตัวอื่นมัน ฆ่าไปรู้สึกว่าไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่เลย ฆ่าตัวเล็กเอากระสุนอย่างเดียว ตัวดำมาเต็มเลย
เอ๊ะ
เอ๊ะโดนไล่อ้าว
ตาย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 แล้ว รอบนี้อลิสดับก่อนเลย พี่เข้าพี่เข้าข้างหลัง
ช่วยด้วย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 
เข้าข้างหลัง
อ้า
เราจะดูว่าพี่เข้าจะรอดถึงตอนไหนนะ
ว <laughs> วิ่งอย่างเดียวเลยอันนี้ เอ๊ะไม่อยู่แล้ว แมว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 
จะหาอะไรยังไง
เปลี่ยนปืนด่วน อันนี้ไม่ work
แล้วเราสึกไปไปไปโหมดอื่นต่อโหมดไม่ใช่โหมดอื่นไปด่านอื่นของโหมดโหมดหลายๆอันก็ได้ลองไปดูอลิสอะไรกันนี้ก็ได้ เอาดิจะเริ่มจาก ดี เอ็ม ก่อนปะล่ะ
ก็ได้
ก็เล่นพวกอลิสอะไรเงี้ยเพราะว่าพี่ข้าวหายไปนานมันมีด่านอะไรมั่งนะ
ไม่ใช่อะไรหรอกฝีมือก็หายไปด้วยไม่เป็นยังอยู่นั่งงงอยู่เนี่ยอะไรเหรอที่นี่ที่ไหนแล้วฉันเป็นใคร
อะไร